คลิป reels ลงยังไงไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องนี่เลยกดตามลูกศรเลยนะคะ reels กดตรงนี้นะคะ แล้วคราวนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้มาจ้ะว่าสร้างคลิป reels จากนั้นเราก็กดมันเข้าไปเลยค่ะ กด แล้วคราวนี้มันก็จะเข้ามาตรงหน้ากล้องนี้นะคะ คุณถ้าคุณอยากจะถ่ายแบบวิดีโอสดเลย คุณก็กดตรงนี้เลยนะคะ ตรงกล้อง หรือถ้าไม่อย่างนั้นอีกหนึ่งตัวเลือกก็คือ นี่เลยจ้า ตามลูกศรที่ลงเลยคือคลังภาพของคุณคลังวิดีโอของคุณที่คุณได้อัดคลิปทิ้งไว้แล้วนะคะ เลือกมันสักอันค่ะ หรือว่าถ้าคุณได้อัดหลาย ๆ วิดีโอนะคะ แล้วก็อยากจะลงมันนะคะ ให้เลือกหลายรายการจากกดตัวนี้ปุ๊บ แล้วคุณก็จะสามารถเลือกได้หลายวิดีโอที่คุณอยากจะลงในคลิปนั้นๆนะจ๊ะ และก็จากนั้นก็สมมุติเราเลือกคลิปนี้ ตามลูกศรนี้เลยนะคะ คลิปนี้เลย แล้วก็หน้าตาคลิกเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ และคราวนี้ก็ เราจะปรับปรุงเสียงคุณภาพเสียงไหม หรือว่าอยากจะใส่ข้อความไหม หรือว่าอยากจะใส่เอฟเฟกต์อะไรลงไปหรือเปล่าในคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่ก็กดข้างล่างนะคะ ถัดไปเลย แล้วก็เขียนข้อความนิดนึงนะคะว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไร แล้วก็กดแชร์ได้เลยจ้า